อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุบุสุคนครับมื้อนี้
ดีครับสวัสดีเพื่อน ท่านนะครับ
พามาเบิ่งเสียดมครับนี่ครับ
วันนี้โอ้ เอาอีกแล้วสองดวงทำอะไรอีกเนี่ย
สออุดมวิจารณ์ศิลป์
โอ้ยกเครื่องเดิมออกครับ นี่บอกเครื่องใหม่ของเรามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับเครื่องใหม่
อันนี้แปด อีบอก เดี๋ยวเขาดูรหัสเครื่องก่อน
พี่พี่พี่แปด อี
ฮะ
แปด อี
เอาแล้วไป เจ โอ แปด อี เนาะ แรงแรง
นี่ครับ
ยกออกเลย
ยกเครื่องออกแล้วครับ ลวงอีหลีเนาะเจ้านี่ เออ <laughs> โอ้ น้ำหูน้ำตาคือแตกครับ วางเครื่องใหม่คิตตี้ครับอือหือเสียดม สออุดมชิบหายการช่างครับ ไมโครนี่ว่าไปตักดินเลยครับ ตั้งแต่เจ็บตัวมานี่ โอ้คือรันโปโปเป็นตะยานแถววะนะ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวมาถามเบิ่งครับว่า เราสิแปลงยัง สรรหาครับ สรรหาแต่แนวเห็ดครับ ถอดได้ยัง
เนี่ยมันจะแตกอยู่สร้างเรื่องเนาะ
ฮะ ถอดได้ยัง ถอดได้ยัง
แล้วก็ถามชื่อนี่ละ อย่างคนถาม
ให้ถามเน่
มันเป็นยังไงเครื่อง
นี่ครับมาซื้อเอาด้วยครับนี่สี่ห้าหมื่นนี่แหละ
ขาดเลย อู้ยางแท่นเครื่องขาด แต่ว่ายกใหม่
อ๋อนี่ครับสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่
ยางแท่นเครื่องขาด
หาสาเหตุบ่พอครับเครื่องมันสั่นครับ
ว่าเป็นหยังว่ามันคือเดินมานี่เดินมานี่
เอาเครื่องใหม่เลย
ลวงอีหลีวะ
นี่บ่สาเหตุ
อันนี้
กำลังหูเลยนี่
อันนี้ต้องแปลงมานี่
ไหน
ต้องแปลงมานี่
บอฉีดเอาก็ต้องแปลง ขี้หันแปลง
เครื่องเดิมมันเป็นเครื่องอหย่างวะ
เจ้าลวงอีหลีเนาะเจ้านี่ เชี่ยม ขับไปโค้มันหยุมหัวเราก็นี่มันกันนะ
แยกแซนอัดเสียง หือ ไปคาเครื่องขึ้นเลยมันวะ
นี่แสดงก็อยู่ในใจนี่ละ
อืมนี่ดอกคนสื่อครับ
บ่ให้หมู่ฟังดอก
บอกคนสื่อทางเกียงเวียง มาสื่อหัวมันหมด
บ่ต้องรอสิซื้ออยู่เนาะ
ตื่นมาทุกคนเลยเครื่องอัดเสียงเลย
เออ
ผู้ลางคนสื่อรถดำมาบริเวณ
อืม
เจ้าแม่นว่าซื้อรถดำมาบ่แล่นนี่
อืม
มันจอดไว้ที่เฮียนนี่
ซื้อรถถ่ายคลิปเสื้อเลยเนาะ
ซื้อไปโก้มากับว่าจากดินนี่
นี่อย่าง ซื้อมาเข้ากับได้คลิปแบบนี้เข้ากับเล่นมันเฮ็ดคลิปท่วงเงินตรงนี้
อ๋อ
เอามาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะ
อืมแล้วผู้ลงคนซื้อมาเล่นงานหาถ่ายคลิปเซ้ยรถพังรถนอกบ่ได้เงิน แต่ที่ว่าบ่แม่นรถพ่อบ่แม่นรถพ่อแต่ว่าบ่
ฮะฮะ
แม่นบ่
มันกระทบผม
แม่นบ่
บ่แม่นดอกอุ้ยเจ้าโอคืออะไร
ผู้ลงคนก็ว่าโอ้บ่แม่นรถพ่อนี่รถพ่อเด้นี่ รถพ่อกับบ่เงินไปซื้อบังคลามมาแล้วบ่
โอ้
ซื้อมากินนะแม่เว้ยผู้ใดอันนี้
บ่ได้ไป อยากกินบังข้าวหลามบ่
เป็นไรโอเคเอาว่ะ
ใส่เครื่องแล้วขายสิบัดนี้
เว้ย
ใส่เครื่องขายสิ
ขายยัง
เอาจักแล้ว ก็ที่กี้ก็ว่าขายเนาะ
ขายยังขายรถถึงขายเครื่องถึงขายยังถามดีๆขายขายเบิดเนี่ย
ก็ขายรถนั่นแหล้ว
ขายหมดบ่ โอ้ย
ขายเขาเดียวยังขาย
ใส่ยางเรียบ
เงี้ยบ่
เราก็ไปหาทายมืออื่นน่ะเนาะ หาทายมืออื่นตัว
ใช่เขาก็ด่าวะ แม่นบ่
เอ้อเคยเห็นทายของอยู่ของอยู่เที่ยวบ่อยู่
เงื้อยัง
เอาใช่เขาก็เว้าพื้น แม่นบ่
ไงเขาบอกเนี่ยว่าขนาดพระยังถือว่าพื้นเนาะ
ขายยัง
เน้นคำ
เนี่ยมันเข้ามาเนี่ย แล้วว่ามันจะขึ้นยังไง
ขึ้นแล้วขึ้นดอกงัดเอา
รถไม่เข้ามาเลยเออ โอ้โหสีรถไม่เฮ็ดสีป่ะมียากัดสีอยู่
โอ้ย บอกคือ
อัน ผู้ดึงเปลี่ยนลุงมาให้ลูกพี่ไปเรียนเนี่ยลูกพี่บ่ไปมือนี้มีปากบ่ สีไรเนาะผมสีไรเนาะบ่ไป
ดีเหมือนกันสิ
แน่นอนเนาะ
แน่นอนแน่นอน
สียกเคียงเนาะอยากไปเคียงไหม
โอ้
งัดทั้งทางเลยไหมมันคือกดเลยมันหัก
ไปจัดไป
งัดขึ้นไหม
เอาก่อน
กักตัวยังเนี่ยเจ้าเนี่ยฮะ
ยัง
มาจากพื้นที่อันตรายเนี่ย
มองไหน
คอใหญ่เลยวะ
นี่ครับเทอร์โบ
โอ้ยเจอ
อินเตอร์ ใส่เทอร์โบ อันนี้เราไปเอามาอย่างอีกนี่ คอมแอร์
หาแต่แนวเห็ดครับเสาอุดมครับ
คอมแอร์ไงครับคอมตั้ง
ยังไม่ดูเลย
นี่บอกคอมเอ
อืม
บ่เคยเห็นวะ ยินบ่เนี่ยคอมเนี่ย
ห่วยลองมือสิเหลียว
ฮะ
คำว่าสร้างแงกๆรถอ่ะ
คอมเนี่ยบ่เคยเห็นว่ามันใหญ่ครับอีหลีเด้
เอามันคือบ่มี
ฟังสุดเลยคอม
โอ้ย
โอ้อันนี้เขากระลากไว้บ่ให้รถไหล
เดี๋ยวมาดู
สุดยอดเลยวะ
โอ้เราบ่ได้เฮ็ดบาร์
คือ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 
อันนี้อันนี้ก็ดึงไว้นะครับบ่ให้รถไหลครับแต่ว่าเดี๋ยวก็หลุดครับพุ่นลวงไว้พุ่นครับมันเคยมีครับ
ไหลมาสองกันเลย
มันมีกำแพงครับ
ฮะ
มันเคยมี
มีกำแพง
มันมีกำแพงก็ถือหัวรถคือเก่า
มันมีกำแพง
เจ้าคือเอามาเห็นผมผมถอยเข้าไปสิ
ไปพวกไปหาสปอร์
ฮะ
สปอร์ไปดึงรถลอย
ใคร
ไปข้างในดิ
ใคร
สปอร์ไหม
เห็นแล้วเห็นอยู่
เห็นแล้วขี่รถสวนกันอยู่
ไปบ่ไปถ่ายมัน
ไปถ่ายหยัง
รถอ้อยจมมันไปดึงรถคีบดึงอยู่มาขึ้นเขาหามันมา
อยู่ไส
ยิบตัวใครอีกแล้ว
ก็มันไปดึงสิเป็นตัวยังหรือมันปลาเราดินี่
นั่นหรอ
ไปดึงหยังขี่รถมอไซค์ไป
แต่รถไถมันอยู่บ้านมันมันยกเครื่องอยู่นี่ไปป่ะรถได้ขีบ
บ่มาตีเจ้าก่อน
หกล้อจม
เดี๋ยวค่อยไป
เบิ่ง
หกล้อจมมาขีบเอาคืน
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปว่าเขาก็ยกเครื่องขึ้นกึ๊กกึ๊กกึ๊ก
เออ
นะ
ก็รอให้เข้าไปนะ
อย่าเตี้ยหรอกว่ามันบ่มา
เอาไอ้ดมมันไอ้ท่อนี่มันมันบ่มี บักมันคือบ่หลุดวะ
รุดจังเลย
ท่อยางนี่นะ
ก็เบิ่งเข็มขัดมันนี่
เอาแซมเอาไปใส่เอลแซมเข็มขัด
เอาเดาเบิ่งเจ้าบ้านใส่เข็มขัดเนี่ย เดา
สามร้อย
สองร้อยห้าสิบ
จักบาท
บ้านเท่า บ้านเท่าสองนิ้วครึ่งน่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
อันเนี้ย
ซื้อสองนิ้วครึ่ง
อันนี้จังนิ้วเนี่ย
อันนี้สี่นิ้วเอา สองนิ้วครึ่งร้อยยี่
สี่ร้อย ฮะเกี่ยวอะไร
เห็นเจียไหม
แล้ว หมูหน่อยนะ
เนี่ย
เกี่ยวอะไร
เห็นเจีย
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้
เราให้ใส่แก๊สเลยครับแก๊สตัดรถครับ
รถอ้อยจม
เออ
จมอยู่สิ
รถเจริญนี่แหละพวกกูอยู่ไหนถามมันว่า มันนำสิลบหรือเปล่าไปเนี่ยรถกีบทำมาอยู่
นี่ครับ ของงูเหลือม
รถนี่แหละ
เป็นคนซื้อ
ไงครับ
เห็น
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ พามาเบิ่งเสียดม คำหลวง จ้าเข็ดอีหยัง เครื่องก็เล่นดินบึมๆอยู่ยกออกครับ <laughs> คนบ้าๆบองๆเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาเอาเครื่องนี้ไปใส่